สวัสดีครับ อัปเดตตัวโปรเจกต์ LS 125 นะครับ ของ สัปดาห์ที่ 3 นะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตัว ดอดาวของสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือ เพิ่มขึ้นมานะครับ จากสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คืออยู่ที่ 2% นะครับ สัปดาห์ที่ 3 ก็คือมี ดอดาวเพิ่มขึ้นมา 8.11% นะครับ ก็ในส่วนของ profit นะครับก็คือ 2.67 นะครับ เดี๋ยว ไปดู My FX Book นะครับที่เราผูกไว้นะครับ ก็ ต้องไปดู Absolute Gain นะครับ ตัวนี้ พอดีจะมีในส่วนของสัปดาห์ที่แล้วมีการ ถอนเงินออกไปนะครับ 1,000 นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วก็มีการเพิ่มเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ เป็น 1,000 เหรียญนะครับ ตัวนี้ ถ้าเราจะดูที่ Absolute Gain เนี่ย อาจจะต้อง ไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ มันอาจจะไม่ตรงเพราะว่ามันมี การฝากถอนเข้ามาจะมีผลกับ การคำนวณของเปอร์เซ็นต์ Absolute Gain นะครับ โอเค ในส่วนของดอดาวนะครับ ก็คืออยู่ที่ 8.11 นะครับ ตัวนี้ Profit ก็คือ 293 เหรียญนะครับ ในส่วนของ week นี้ก็คือ ออเดอร์ที่ยัง ค้างอยู่นะครับ ก็จะมีในส่วนของ หน้า buy ก็คือ 0.06 หลอตแล้วก็ในส่วนของหน้า sell อยู่ 0.1 ไม้นะครับ ก็คือ มี ไม้ buy เนี่ยอยู่ 3 ไม้นะครับ ที่ยังปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของไม้ sell มีอยู่เหลือไม้เดียวนะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ เรายัง ผ่านมาได้นะครับของสัปดาห์ที่3ครับ ต้องไปดู ของสัปดาห์ที่ 4 นะครับ ว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของตัว ตารางข่าวนะครับ ก็จะมี ที่จะมีข่าวที่จะวิ่งก็คือน่าจะช่วงของวัน คู่ของ เงินสหรัฐนะครับ ก็คือน่าจะอยู่ในส่วนของวัน พุธพฤหัสศุกร์ นะครับ ก็คือตัว hedging EA ตัวเนี้ยของเราจะชอบ ราคาที่เป็น ไซด์เวย์นะครับ ต้องลองดูนะครับ ต้องรอดูว่า เขาจะปิดได้เหมือน สัปดาห์ที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ต้อง ติดตามทุกสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวจะมา อัปเดตผลงานอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น ตัว พอร์ตจริงนะครับที่เรา run อยู่ก็คืออยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับตัวนี้ ก็เมื่อกี้ที่บอกไปนะครับก็จะมีอยู่3ไม้ ครับ4ไม้นะครับที่ติดอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คือ ที่ติดลบอยู่ก็คือ111เหรียญนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์ที่4นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดต ผลงานให้ดูอีกทีนึงนะครับ โอเคในส่วนของตัว hedging grid นะครับก็จะมีประมาณนี้ ในส่วนของตัว correlation นะครับตอนนี้ สัปดาห์ที่แล้วที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้ของเรายังมี run test อยู่นะครับตั้งแต่วันที่5นะครับ แล้วก็จนถึงปัจจุบันก็คือจะมีดาวอยู่ 9.57 นะครับแล้วก็ในส่วนของ profit เนี่ยก็คือ 2.87 นะครับ ตัวนี้ก็คือโปรเจกต์ของเราก็คือจริงๆเรา ต้องการที่จะ เทรด เป็นกลยุทธ์ของการกิน lot rebate นะครับ ของ IB นะครับตัวนี้ เราพยายามที่จะให้ เปิดปิดออเดอร์ให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อ กิน rebate ให้มากที่สุดนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นโปรเจกต์ที่ ใช้กลยุทธ์ที่ไม่ปกตินะครับตัวนี้เป็นทางค่ายเราเป็นไอเดียนะครับว่าเราจะ กินค่าคอมมิชชั่นจาก lot IB นะครับ ตัวนี้เราจะ ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวตัวนี้โปรเจกต์นี้ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดต เหมือนกันนะครับ อัปเดตให้ ทราบทุกสัปดาห์เหมือนที่ผ่านมานะครับ สัปดาห์นี้ก็น่าจะ อัปเดตผล ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ